ขอเทวาอารักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิงสถิตตามโขดเขินเนินสิงขร ทั้งมหาสมุทรสุดล่านภาดร จงอวยพรให้ผู้ที่มีคุณธรรมจงสุขเกษมและเปรมปรี ขอให้ท่านจงปราศจากทุกข์ ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัย คิดทำการสิ่งใดๆหากเป็นไปด้วยชอบ ชอบในคุณงามชอบในความดี ชอบมีทั้งศีลมีสติ มีทั้งสมาธิมีปัญญา มีดวงตาอันเห็นธรรมรู้แจ้ง แทงตลอด ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความโลภ ในเรื่องของความโกรธ ในเรื่องของความหลงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าหรือว่าพระพุทธองค์ของเรา ได้สั่งสอนเวไนยสัตว์บอกว่าให้ข้ามโอคะแห่งความสงสาร การที่จะข้ามโอคะแห่งความสงสารนั้นได้ ต้องรู้จักเรื่องรัก ต้องจากรู้จักเรื่องโลภ ต้องรู้จักเรื่องโกรธและต้องรู้จักเรื่อง หลง เพื่อเป็นการหักห้ามจิตของตน เพื่อเป็นการหักห้ามใจของตน เพื่อเป็นการหักห้ามสมาธิของตนด้วยขันติบารมีคือความอดทนอดกลั้น ในสิ่งที่อดทนได้ยาก เพราะมนุษย์และเวไนยสัตว์ที่จะตกไปในที่ชั่ว ก็อยู่ที่ตัวของตัวเองหรือว่าจะก้าวขึ้นสู่บนสวรรค์ หรือข้ามสู่นิพพานได้ก็ตนแลเป็นที่ฝึกตน ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าตนแลเป็นคนที่ฝึกยาก จงเป็นคนที่คอยฝึกตนอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าใครฝึกตนได้อยู่ตลอดเวลาแล้วอยากจะเป็นอะไรล่ะ อยากจะเป็นเทพก็จะได้เป็น อยากจะเป็นเทวดาก็จะได้เป็นแม้แต่ว่าอยากจะขึ้นสวรรค์ชั้นไหนก็จะได้ขึ้นถ้าหากว่าตนเองเป็นผู้ชนะจิตเป็นผู้ชนะใจ เป็นผู้ที่มีสติเป็นผู้ที่มีสมาธิเป็นผู้ที่มีปัญญาดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้บอกเราท่านทั้งหลายบอกว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตนทั้งในโลกนี้และโลกหน้าท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายจงดูกิจของตนให้ดีและก็ต้องเป็นคนฝึกตนนี่แหละเป็นคนที่เยี่ยมเป็นคนที่ยอดเป็นคนที่ประเสริฐทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอย่าลืมว่า ตนแลเป็นที่พึ่งของตนอยู่ทุกภพทุกชาติตลอดกาลนานเทอญ